สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะครับมะละกอบ้านสวนของเฮานะครับ ต้นนี้นะครับผมแม่เล่าว่าเป็นบักฮุ่งพื้นบ้านบักฮุ่งสายว่าซั่นนะครับ น่าจะเป็นบักฮุ่งพื้นบ้านนะครับ ลักษณะจะหน่วยอวบแล้วก็เป็นสายยาวแบบนี้ นะฮะซึ่งมื้อนี้มันสุกแล้วหน่วยหนึงเดี๋ยวเฮาจะมาทำการผ่าเบิ่งนะครับ ว่ามันจะมีรสชาติหวานบ่นะครับ หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องครับเนี่ยมันจะเป็นสายยาวนะครับหน่วยใหญ่สวยมากนะครับเบิ่งเอา นะฮะน่าจะ2โลได้นะครับ ซึ่งผมมาเบิ่งแล้วนะครับ มันคล้ายๆกับมะละกอต้นเตี้ยที่ว่าผมกล้าขึ้นมาเนี่ยฮะ ลักษณะ ไอ้หน่วยมันคล้ายกันครับ มันจะเป็นสายยาวคล้ายๆกันพ่วงคล้ายๆกันเลย นี่ครับมันก็สิลูกใหญ่แบบนี้นะครับ ผมเบิ่งเอานะฮะลักษณะคล้ายๆกันกับต้นใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่ารสชาติมันจะมี รสชาติแบบใดนะครับ โอ้โห สีสวยมากนะครับ นี่ฮะ มีเมล็ดเต็มเลยนะครับผมเมล็ดเฮาก็จะเก็บไว้ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะตากแดดไว้ให้นะครับเดี๋ยวมาลองชิมเบิ่งกันนะครับ บักฮุงพื้นบ้านของเฮานะฮะหรือว่าบักฮุงสายที่ว่าแม่เพิ่นเรียกนะครับ รสชาติบ่ปานใดนะครับ รสชาติบ่หวานคือจังพวกฮอลแลนด์บ่จัง แขกนวลดำเนินนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับรสชาตินี่ เด็กน้อยกินดี ผู้เฒ่ากินได้นะครับ
ดีต่อสุขภาพ
ดีต่อสุขภาพพร้อมนะครับผม แซ่บนะครับแซ่บอยู่ นี่คือรสชาติของมะละกอนะครับพื้นบ้านมะละกอสายนะครับ อ่ะนะครับปลูกไว้หลายนะครับมะละกอมีแต่ประโยชน์นะครับเราสามารถนำเมล็ดเนี่ยขยายพันธุ์ได้เรื่อยแล้วก็เฮ็ดให้มันต้นเตี้ยแบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีการเฮ็ดต้นเตี้ยเขาก็บอกไปแล้วนะครับผมอ่ะคลิปนี้มาอัปเดตกันนะครับมะละกอพื้นบ้านของเรานะครับผม